ราคาของเนี่ยที่พี่ลงเนี่ยสามารถจะทำถึงห้าสามได้เลยนะห้าสามวาล์วเดิมได้เลยนะแต่ว่าเขาเน้นที่จะทำ แคมท่อสเตอร์นะครับผมก็จัดไปตามคำขอนะครับผมเรือนคว้านนะครับผม นี่ยี่สิบเจ็ดมิลไม่หมกเลยยี่สิบเจ็ดนี้สามารถต่อยอดไปอ่าห้าเอ็ดได้นะครับผมหรือห้าสามก็ยังพอไหวนะครับผมนะยี่สิบเจ็ดมิลเนี่ยนะครับผมนะครับเรือนแท้คว้านนะครับ นะคว้าน ซี เอ็น ซี ไม่ต้องกลัวว่าจะ slow ไม่อยู่นู่นนี่นั่นอะไรนะครับแม่นยำแน่นอนท้ายจะแห้งหรือว่าท้ายไม่เดินท้ายไม่แรงเนี่ยมันก็จะน้อยลงอันนี้ปั๊มติดแต่งนะครับ ห้าจุดห้า บาร์ของที่ร้าน ห้าจุดห้า บาร์แท้นะตรงรุ่นนะครับผมนะครับระวังด้วยนะผมเพราะว่า มันบางทีเราไปเจอแบบของแบบถูกๆมันก็ต้องดูให้ดีมุม curve ตรงขอบออกไปเท่านั้นพอนะครับเท่านั้นก็สามารถทำให้รถเราเนี่ยแรงแล้วนะครับผมนะครับทีนี้รถเราจะสดใหม่แล้วตอบสนองได้ดีแล้วก็เกียร์ต่อเกียร์เนี่ยรถจะตึงเลยนะครับผมทำตามนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากเพราะว่าห้าสิบมิลนะพี่ทำมาหมดแล้วนะครับผมตั้งแต่แคมท่อสเตอร์มาห้าสิบมิลห้าสิบมิลกล่องเดิมห้าสิบมิลกล่องเปิดห้าสิบมิล open พี่ทำมาหมดแล้วแล้วก็ได้ถ้วยแบบว่าเยอะแยะมากมายอันนี้หลายๆคนที่ติดตามก็จะรู้ดีอยู่แล้วนะครับผมนะครับนะครับรถสามสิบ สี่สิบคันไม่ใช่แข่งกันห้าคันหกคันนะสามสิบ สี่สิบคันนะที่แข่งในรุ่นนะครับติดที่หนึ่งที่สองที่หนึ่งที่สองทุกสนามนะครับสนามละหนึ่งหนึ่งสองถ้วยรับประกันว่าพี่ test มาหมดแล้วพี่ลองมาหมดแล้วนะครับว่ามันแบบไหนมันเหมาะสมนะครับแล้วก็ต่อมาเรื่องท่อนะครับ สวัสดีวัยรุ่นเดี๋ยววันนี้มาดูชุด หนึ่งร้อยสิบ ไอ แคมท่อสเตอร์เต็มระบบนะครับผมเป็นชุดยอดฮิตนะนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าของครบนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าไล่ยังไงให้ขี่สนุกนะครับแบบโคตรทนสามารถไปใส่ลูกกำลังอัดได้เลยในชุดนี้ชุดเดียวเลยนะแบบคุ้มๆเลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าต้องทำยังไงไล่ยังไงนะครับผมอันนี้ก็ อ่า จี พี เอส นะครับผมหนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสองบวกนะยืดหยุ่นอยู่ตาม body ของรถนะครับผมวิ่งได้แน่นอนแบบสบายๆเลยอ่าอันนี้ก็ไปสมุทรปราการ นี่นะครับ ลูกค้าจากสมุทรปราการจริงๆแล้วน้องคนนี้อ่าเขา ราคาของเนี่ยที่พี่ลงเนี่ยสามารถจะทำถึงห้าสามได้เลยนะห้าสามวาล์วเดิมได้เลยนะแต่ว่าเขาอ่าเน้นที่จะทำ อ่าแคมท่อสเตอร์นะครับผมก็จัดไปตามคำขอนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับผมอันนี้ก็ อ่าจุดกำเนิดของความแรงก็คือเริ่มต้นก็คือต้องแคมก่อนนะครับแคมพร้อมบูทแคมนะครับผมเจ็ดร้อยบาทรวมส่งบล็อกเครื่องตัวเก่านะถ้าตัวใหม่เก้าร้อยนะครับผมถ้าเป็นแคมแข็งหรือแคมเชงก็อีกราคาหนึ่งนะครับอันนี้ตรงรุ่นเลยนี่แคม นะครับเงียบแรงใส่ได้เลยไม่ต้องหลบวาล์วนะครับผมแต่ถ้าอ่าชุดนี้เอาไปใส่ลูกกำลังอัดของที่ร้านอ่ะก็ต้อง หลบวาล์วแต่ว่าจริงๆแล้วลูกที่ร้านที่ร้านเนี่ยปาดลบให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมใส่ได้เลยนะครับผมก็ลูกกำลังอัดที่ร้านก็มีนะนะครับเป็นลูกทรงฟอสเลยเป็นลูกทรงสเปคแข่งเลยนะครับผมนะครับถามว่าสเปคแข่งใส่ใช้งานได้ไหมได้เพราะว่า จัดอ่าหัวลูกหรือทรงลูกให้เหมาะกับการใช้งานอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะครับ วิ่งได้แล้วแรงด้วยนะครับ เพิ่มกำลังอัดของเครื่องยนต์เพราะว่าเราอย่าลืมว่าแคมท่อสเตอร์เนี่ยมันยังเป็นลูกเดิมอยู่นะครับ บางรถบางคันหรือว่าหลาย ๆ คันในยุคนั้นนะครับผมหรือปัจจุบันเนี่ยนะครับผมลูกอาจจะหลวมได้นะครับผมแน่นอนถ้ารถมันมีกำลังอัดที่มากกว่านะครับดูดอัดคายที่มากกว่าเพราะมันเป็นแคมแต่งใช่ไหมมันก็อาจจะทำให้ลูกสูบเราเนี่ยนะครับผมเก็บกำลังอัดไม่อยู่หรือแหวนมันเริ่ม ไม่ดีแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ลูกเริ่มหลวมแล้วก็แนะนำว่าถ้าใส่ลูกกำลังอัดแน่นอนรถมันก็จะสดใหม่กว่าเดิม แต่ปอกเสื้อต้องดีนะ ต้องใหม่หรือว่าเป็นเสื้อปอกใหม่ยิ่งดีนะครับผมโอเค ต่อมาก็คืออ่าสปริงวาล์วสปริงวาล์วคู่นอกคู่เดียวใส่ได้เลยไม่ต้องแปลงอะไรเลยนะครับผมตรงรุ่นเลยนะครับผม อันนี้ค่า K รับรอบตามสเปคของเครื่องยนต์นะครับ คนรถญี่ปุ่นนะ ไม่ใช่รูปร่างมันทรงๆมันเหมือนกันหมดที่ขายแต่ว่าคุณภาพมันต่างกันล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผม อันนี้สำหรับแคมท่อสเตอร์ถามว่ามีขนาดของลูก เล็กยัน open อะมีหมดอะนะครับผมเอาเป็นว่าอยากได้สเปคไหนรับรอบเท่าไหร่จัดมาได้นะครับผมนะครับนี่ต่อมาก็คือเรือนคว้านนะครับผม นี่ยี่สิบเจ็ดมิลไม่หมกเลยยี่สิบเจ็ดนี้สามารถต่อยอดไปอ่าห้าเอ็ดได้นะครับผมหรือห้าสามก็ยังพอไหวนะครับผมนะยี่สิบเจ็ดมิลเนี่ยนะครับผมนะครับเรือนแท้คว้านนะครับ นะคว้าน ซี เอ็น ซี ไม่ต้องกลัวว่าจะ slow ไม่อยู่นู่นนี่นั่นอะไรนะครับ แม่นยำแน่นอนแล้วก็เงียบนะครับผมนะครับ ทุกอย่างนะครับผมเป๊ะนะครับผมแคมเคิมเงียบไม่ต้องกลัวนะครับอ่าต่อมาก็คืออ่าหัวฉีดหัวฉีดหนึ่งหัว หัวฉีดแท้นะครับผมนี่ไล่น้ำมันแก๊สเก้าห้านะนะครับชุดนี้ไล่น้ำมันแก๊สเก้าห้าแล้วก็สามารถใส่กับคอลีดเดิมได้เลย แต่คอลีดเดิมก็ต้องเกาๆหน่อยนะอ่าเดี๋ยวมาบอกกันว่าวิธีการอ่า set pot กับอ่าคอลีดหรือท่อเนี่ยยังไงต่อนะครับเดี๋ยวบอกอีกทีนะเอารายละเอียดของก่อน อันนี้วีกดนะครับผมอ่าก็คือทำหน้าที่เหมือนสปริงคลัตช์นั่นแหละนะครับผมวีกดนะครับผมอันนี้สตาร์ทเท้านะครับผมแล้วก็มีปั๊มติ๊กหนึ่งตัวนะครับผมทำให้ช่วงท้ายเกียร์หรือความอ่า แรงเนี่ยนะครับผมของท้ายเกียร์เนี่ย smooth ขึ้นไหลลื่นขึ้นนะครับ โอกาสที่อ่าท้ายจะแห้งหรือว่า ท้ายไม่เดินท้ายไม่แรงเนี่ยมันก็จะน้อยลงอันนี้ปั๊มติ๊กแต่งนะครับ ห้าจุดห้า บาร์ของที่ร้าน ห้าจุดห้า บาร์แท้นะตรงรุ่นนะครับผมนะครับ ระวังด้วยนะครับผมเพราะว่า มันบางทีเราไปเจอแบบของแบบถูกๆ มันก็ต้องดูให้ดีเออของนะครับ อันนี้ต้องเข้าใจด้วยนะครับ อ่าต่อมาทีนี้ จบตรงนี้แล้วใช่ไหมนะครับ มาเรื่องอ่า ปั๊มน้ำมันเครื่องแต่งนะครับผมถ้ามีงบก็ใส่ก็ดีนะนะครับผมมันคือ option เสริม ถ้ามีงบก็ใส่ก็ดี แล้วทีนี้ก็มาเรื่องฝาว่าต้องทำอะไรบ้าง สมมุติถ้าเป็นลูกเดิมนะนะครับผมถ้าเป็นลูกเดิมใช่ไหมฝาสูบเนี่ยอ่าเอาฝาสูบเดิมๆมานะครับอ่าใบวาล์วไอดีไอเสียเนี่ยจะล้างหน้าใบวาล์วหรือเดิมๆเลยก็ได้แล้วแต่นะครับผมแต่ถ้าสมมุติว่าเราเอออยากได้เดิมๆเลยก็ต้องดูบ่าวาล์วให้ดีว่าซุด ซุด หรือยังนะครับผมถ้าไม่ทรุดยังใช้งานได้ยังปกติก็แล้วไปนะครับผมแล้วก็พอทางเดิน ไอ ดี ไอเสียเนี่ยเกาๆพอเกาๆก็ประมาณ ศูนย์จุดห้า มิลก็คือเกาๆพวกอ่าเขม่าหรือเกาๆพวกอ่าเศษแบบตะกอนหรือว่าความตะปุ่มตะปำของพอทางเดิน ไอ ดี ไอเสียเนี่ยแต่งทิ้งออกไปนะผมก็ประมาณ ศูนย์จุดห้า มิลทั้ง ไอ ดี ไอเสียเลยนะครับเบ้าฝาก็ห้าสิบมิลอยู่แล้วก็เกาๆล้างๆพวกไอ้พวกเศษเขม่าพวกนั้นแค่นั้นพอนะครับเอาสกอตไบรท์ก็ได้ขัดขัดแค่นั้นพอสำหรับลูกเดิมนะแต่ถ้าเป็นลูกกำลังอัดอ่าทางเดินทำเหมือนกันแต่ว่าเบ้าฝาเนี่ยนะครับกรีดมุมลงไปนะครับอ่า สี่สิบห้า มิลนะครับสี่สิบห้า มิลลงไปให้ได้เบ้าฝาห้าสิบเหมือนเดิมแหละต้องกรีดเบ้าลงไปหรือถ้าใครไม่มีที่อ่าไม่มีลงกลึงอะไรก็แล้วแต่นะครับเอาดอกแต่งเนี่ยนะครับผมวัดเบ้าฝาให้ได้ห้าสิบให้ดีนะครับเอาเอาปากกาเคมีขีดให้เป็นวงกลมแล้วก็เกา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 พอนะครับผมเกาออกไปประมาณ ศูนย์จุดห้า มิลนิดเดียวนะครับเกาตรงมุม curve ตรงขอบออกไปเท่านั้นพอนะครับเท่านั้นก็สามารถทำให้รถเราเนี่ยแรงแล้วนะครับผมนะครับทีนี้รถเราจะสดใหม่แล้วตอบสนองได้ดีแล้วก็เกียร์ต่อเกียร์เนี่ยรถจะตึงเลยนะครับผมทำตามนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากเพราะว่าห้าสิบมิลนะพี่ทำมาหมดแล้วนะครับผมตั้งแต่แคมท่อสเตอร์มาห้าสิบมิลห้าสิบมิลกล่องเดิมห้าสิบมิลกล่องเปิดห้าสิบมิล open พี่ทำมาหมดแล้วแล้วก็ได้ถ้วยแบบว่าเยอะแยะมากมายอันนี้หลายๆคนที่ติดตามก็จะรู้ดีอยู่แล้วนะครับผมนะครับนะครับรถสามสิบ สี่สิบคันไม่ใช่แข่งกันห้าคันหกคันนะสามสิบ สี่สิบคันนะที่แข่งในรุ่นนะครับติดที่หนึ่งที่สองที่หนึ่งที่สองทุกสนามนะครับสนามละหนึ่งหนึ่งสองถ้วยรับประกันว่าพี่ test มาหมดแล้วพี่ลองมาหมดแล้วนะครับว่ามันแบบไหนมันเหมาะสมนะครับแล้วก็ต่อมาเรื่องท่อนะครับขอท่อนะครับผมยี่สิบห้า ยี่สิบห้ายาวเลยก็ได้หรือว่ายี่สิบห้า ยี่สิบหกเข้านะครับผมยี่สิบเจ็ดนะครับผมแล้วก็ไส้ท่อนะครับอ่ายี่สิบแปดห้ามเกินสามสิบนะครับผมแล้วก็ออกจุกนะครับผมสามสิบหรือสามสิบเอ็ดเท่านี้พอสำหรับแคมท่อแรงเร็วนะครับวิ่งได้และที่สำคัญโคตรทนนะครับเช็คให้ดีก่อนประกอบก็เช็คให้ดีว่าก้านเกินยังใช้ได้งานปกติหรือเปล่าถ้าทุกอย่างโอเคใช้งานปกติรับประกันว่ารถคุณจะเปลี่ยนไปแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์พี่รับประกันเลยว่า ตอบสนองได้ดีกว่าเยอะนะครับผมแล้วมาเรื่องคอลีดนะครับผมก็ใช้คอลีดเดิมอย่างที่พี่บอกใช่ไหมก็เกา ศูนย์จุดห้า มิลเหมือนกันนะครับผมคอลีดนะของเดิมเลยแล้วพวกมันจะคอลีดเดิมมันจะมีความตะปุ่มตะปำหรือว่าเป็น curve ของแม่พิมพ์แม่แบบของมันอยู่อะนะของบล็อกบล็อกพิมพ์ของมันอะบล็อกบล็อกชีตของมันอะเราก็แต่ง curve แต่งอะไรให้มันดีแค่นั้นออกประมาณ ศูนย์จุดห้า มิลเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าตรงที่อ่า อ่าปากของเรือนเนี่ยนะครับก็ให้ได้ตามขนาดใบเรือนสมมติเราใช้ยี่สิบหกก็แต่งให้ได้ยี่สิบหกเราใช้ยี่สิบเจ็ดก็แต่งให้ได้ยี่สิบเจ็ดนะครับนี่นะครับผมแต่ง curve ออกไปให้มันกว้างออกไปหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวปีกผีเสื้อลิ้นเนี่ยเปิดแล้วเดี๋ยวมันจะไปชนได้อ่าพอก็จะ feel อ่ะแล้วก็ทากาวนะครับจากที่ใส่ O-ring ก็กลายเป็นทากาวเพราะว่าอันนี้เป็นเรือนแท้คว้านไม่ใช่เรือนสร้างที่ว่าขายขายทั่วกันทั่วพวกแบบทั่วไปนะทั่วกันว่าพูดผิดทั่วไปนะครับก็ประมาณนี้นะทุกอย่างก็ถือว่าครบนะครับเรือนก็เอาไปใส่เสร็จก็ตั้งรอบเดินเบาตั้งรอบใต้เรือนอะไรอะไรให้เรียบร้อยแล้วค่อยอ่าลบโค้ดอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ค่อย remap นะครับจะ remap หรือจะอะไรก็แล้วว่ากันไปนะครับถ้า remap ก็รอบถ้าเอาขี่สนุกแบบหมกๆก็รอบ หนึ่งหมื่นสองร้อย หนึ่งหมื่นห้าร้อย แค่นี้พอนะครับขี่สนุกทนนะครับจะขี่ข้ามจังหวัดจะขี่ไปที่ไหนก็แล้วแต่สบายนะครับผมทนทนเลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะระยะวาล์ว ไอ ดี ไอ เสีย ศูนย์จุดศูนย์หก ทั้ง ไอ ดี ไอ เสียชอบเงียบนะถ้ามีระยะเสียงแคมนิดนึงก็ ศูนย์จุดศูนย์แปด ทั้ง ไอ ดี ไอ เสียแต่จะ ดีกว่าแรงกว่านะครับก็ประมาณนี้แต่ไม่ได้แตกต่างกันเยอะนะแทบจะไม่รู้สึกหรอกแต่ว่าคนที่ทำรถเชี่ยวๆอ่ะจะรู้นะครับผมโอเคก็ถือว่าครบถ้วนประมาณนี้เดี๋ยวพี่จัดส่งให้วันนี้เลยนะครับไปแล้ววัยรุ่นใครอยากสั่งอะไรก็ดูหน้าโปรไฟล์พิมพ์เฟซช่างตู่วัดหานเพจช่างตู่วัดหาน WNracing ทักทางใดทางหนึ่งพอนะครับ TikTok ช่างตู่วัดหานแล้วก็ช่อง YouTube ช่างตู่วัดหาน WNracing ช่องใหม่นะครับฝากติดตามด้วยฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยเด้อไปแล้วทุกคนรักทุกคนบ๊ายบาย